เราอยากจะบอกเวลาพูดถึงแคชเมียร์เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่าเป็นแคชเมียร์ในความดูแลของอินเดียก็จะหมายถึงแคว้นจัมมูแคชเมียร์แล้วก็ลาดัก ส่วนของจีนเนี่ย เรียกว่าอักไซซิน ของปากีสถานก็ได้ไปอีก 30% ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่า 22 เมษายนที่ผ่านมา มันมีกลุ่มมือปืนเนี่ย ซึ่ง เป็นกลุ่มติดอาวุธในปากีสถานไปสังหารนักท่องเที่ยว ในเมืองพาวฮาวกัมซึ่งอยู่ในจัมมูแคชเมียร์ ในส่วนการปกครองของอินเดีย อินเดียก็เลยโกรธนะแล้วก็มีการตอบโต้กันไปมา ทั้งไล่นักการทูตทั้งมีการขับคนออกนอกประเทศแล้วก็ประกาศระงับสนธิสัญญาน้ำสินธุซึ่งเป็นการบริหารจัดการน้ำร่วมกัน แล้วอินเดียก็บอกว่ายังไม่จบจะตอบโต้แน่ๆปรากฏเมื่อเช้าเอาเลยนะคะช่วงประมาณ เช้ามืดตามเวลาบ้านเราอินเดียได้เปิดฉากโจมตีปากีสถาน จุดที่ปากีสถานถูกโจมตีหลักๆเนี่ยเป็นส่วนของรัฐปัญจาบ แล้วก็บางส่วนของดินแดนแคชเมียร์ในปกครองของปากีสถาน ปฏิบัติการของอินเดียมีชื่อว่าซินดู หมายถึงอะไรซินดูหมายถึงแป้งสีแดงที่ผู้หญิงฮินดูจะทาบริเวณโคนผมหลังแต่งงาน อินเดียเลือกใช้ปฏิบัติการนี้เรียกใช้ชื่อนี้เพราะว่าในวันที่มีการกราดยิงนักท่องเที่ยวเนี่ยหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นทหารนายหนึ่งซึ่งเพิ่งจะแต่งงาน แล้วภรรยา ซึ่งยังมีเขาเรียกแป้งสีแดงที่ทาในช่วงพิธีแต่งงานเนี่ย นั่งอยู่ข้างๆศพสามีนะทางกองทัพอินเดียก็เลยตั้งชื่อปฏิบัติการเพื่อเป็นการ ประกาศสัญลักษณ์ว่าการแก้แค้นครั้งนี้ก็คือการทำให้กับนักท่องเที่ยวหรือคนที่ถูกสังหารเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา โดยทางการปากีสถานออกมาแถลงนะคะบอกว่า อินเดียโจมตีด้วยขีปนาวุธ 3 พื้นที่ ได้แก่ที่เมืองมุซาฟาราบัตแล้วก็โคทินซึ่งอยู่ในแคชเมียร์ฝั่งการปกครองของปากีสถาน แล้วก็จังหวัดปัญจาบของปากีสถานก็เป็นอีกจุดที่โดนโจมตี อัลจาซีรารายงานนะคะว่าในเมืองอาเมดปูซาเกียในจังหวัดปัญจาบเป็นจุดที่ถูกโจมตีหนักสุดโดยอาคารมัสยิดแห่งหนึ่งเสียหายมีผู้เสียชีวิตในเมืองนี้ 5 คนเด็กอายุ 3 ขวบรวมอยู่ด้วยในกลุ่มผู้เสียชีวิต บ้านเรือนก็พังเสียหายอย่างหนักที่เราเห็นก็คือเมืองมุซาฟาราบัตซึ่งอยู่ในแคชเมียร์ของปากีสถาน โดยปากีสถานบอกว่าหลังจากถูกโจมตีก็เรียกประชุมแล้วก็ตัดสินใจตอบโต้ มีการแถลง จากโฆษกกองทัพปากีสถานอาเมดซาริฟชารีช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเรานะคะบอกว่าจากการตอบโต้กองทัพปากีสถานสามารถยิงเครื่องบินกองทัพอินเดียตกได้5ลำโดย3ลำเป็นเครื่องบินรบตระกูลราเฟลของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเครื่องบินรบสมรรถนะสูงที่อินเดียเพิ่งจะซื้อจากฝรั่งเศสเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพอินเดียเดี๋ยวฟังเสียงโฆษกกองทัพปากีสถานดูค่ะ
तो अब तक अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन की जारियत के जवाब में और अपने दिफा में दुश्मन के 5 तैयारे और एक कॉम्बैट ड्रोन जो पाकिस्तान पर हमला our हुए थे उनको मार गिराया है। हमला our गिराए जाने वालों में भारतीय फ़ज़ाइया के जंगी तैयारों में 3 राफेल, एक मिग-29 और एक SU तैयारा शामिल है। Pakistan Armed Forces could have shot even more than 10 of their aircraft, but we exercised restraint and at no time any of their aircraft was allowed to enter into Pakistan's airspace, and also at no time none of Pakistan aircraft went into Indian airspace.
นี่คือการแถลงของกองทัพปากีสถานที่ระบุนะคะว่าสามารถยิงเครื่องบินรบอินเดียตกไปทั้งหมด5ลำแต่ว่าทางการอินเดียยังไม่มีการออกมาแถลงปฏิเสธหรือ ยอมรับแต่อย่างใดตอนนี้เป็นเพียงการกล่าวอ้างจากฝั่งของปากีสถานเท่านั้นแต่ว่าในบัญชี X นะคะได้มีการเผยแพร่ภาพของซากเครื่องบิน ตระกูล ที่ผลิตโดยฝรั่งเศส1ลำเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงถ้าเกิดปากีสถานสามารถเอาเครื่องบินรบอินเดียลงได้5ลำภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ปากีสถานใช้อะไรศักยภาพของปากีสถานมีพอหรือไม่เราพาไปดูนิดหนึ่งนะคะว่าปากีสถานมีเขี้ยวเล็บในการป้องกันตนเอง จากการโจมตีทางอากาศของอินเดียได้อย่างไร มีรายงานนะคะว่ากองทัพบกปากีสถานมีการจัดตั้งระบบการป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการหลายชั้นหรือที่เรียกว่า CLIAD Comprehensive Layer Integrated Air Defense ที่มันเรียกแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการบูรณาการของ Air Defense หลายๆแบบเข้าด้วยกัน ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะสั้นระยะกลางและไกลพร้อมกับเรดาร์ตรวจการและควบคุมการยิงครบวงจร ระบบหลักที่ปากีสถานมีก็คือ HQ-9P หรือ FD 2000 จากจีน ซึ่งเป็นระบบ ที่เรียกว่า HIMARS นะฮะ HIMARS ก็คือ High to Medium Air Defense System มันมีพิสัยยิง 125 กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีแบบเรดาร์ นำวิถีอัตโนมัติ ร่วมกับระบบนำทางด้วยแรงเฉื่อย โดยเรดาร์ HT-233 จะนำขีปนาวุธไปจนใกล้เป้าหมาย จากนั้นหัวรบก็จะจับเป้าเอง คาดว่านี่คืออาวุธที่ใช้สอยเครื่องบินรบของอินเดีย นี่คือระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า Air Defense System ซึ่งมันจะทำงานคล้ายๆกับเหมือนกันยิงปืนใหญ่นะก็คือเป็นระบบใช่ไหมแล้วก็จะมีขีปนาวุธแล้วมันก็จะตรวจจับเป้าหมายก็คือขีปนาวุธของอินเดียที่เข้ามาแล้วมันก็จะทำลายกลางอากาศก่อนที่ขีปนาวุธหรือเครื่องบินจะทำการโจมตีปากีสถานได้ เชื่อว่าปากีสถานใช้ตัวนี้สอยเครื่องบินรบของอินเดีย อีกตัวหนึ่งก็คือระยะกลางเมื่อสักครู่ที่อธิบายเป็นระยะไกลนะฮะระยะกลางใช้ระบบ LY80 และ LY80EV ซึ่งเป็นระบบ LOMATS เหมือนกัน Low to Medium Air Defense System มีพิสัยยิง 40-70 กิโลเมตรตามลำดับ ใช้เรดาร์ PESA PISA นะคะแบบ IBS 150 แล้วก็มีเรดาร์ควบคุมการยิงย่าน L-band โดยขีปนาวุธใช้ระบบนำวิถีกึ่งอัตโนมัติด้วยเรดาร์ และ อีกอันหนึ่งที่ปากีสถานวางไว้ก็คือ ระบบป้องกันภัยอากาศระยะใกล้ มีไกล มีกลางแล้วก็มีใกล้ ใกล้เนี่ยแบ่งเป็น2 layer หรือว่า2ระดับ ระดับแรก คือ e-SHORAD นะฮะใช้ระบบ FM 90 พิสัยยิง 15 กิโลเมตร มันจะ ควบคุมการยิงแบบสั่งการจากศูนย์กลางผ่าน Data Link อีกตัวหนึ่งก็คือ SHORAD ตัวนี้ใช้ระบบ MANPADS MANPADS ก็คือ ตัวที่ประทับบ่าแล้วยิงเหมือนเจเวลีนนะซึ่งยูเครนเคยใช้ในการสกัดการรุกของรัสเซียในช่วงต้นสงคราม ตัวนี้ปากีสถานมีหลายรุ่นนะอย่างเช่นซาบ ตัวนี้พิสัย 9 กิโลเมตรซาบ RBS 70NG แล้วก็มี FN6 FN16 จากจีนพิสัย 6 กิโลเมตร อีกตัวหนึ่งปากีสถานผลิตเองก็คือ MANPAD รุ่น ENFA MK2 และ MK3 ตัวนี้พิสัย 5 กิโลเมตร ซึ่ง เราจะเห็นนะคะว่า ปากีสถาน มีขีดความสามารถในการ รับมือกับการโจมตีทางอากาศได้ดีพอสมควร จาก ระบบที่วางไว้นะเป็น 3 ระดับ ระดับที่สกัดการโจมตีจากระยะไกลระยะกลางและระยะใกล้รวมตัวกันเป็นระบบที่เรียกว่า CLIAD Comprehensive Layer Integrated Air System นะก็คือรับได้ทุกรูปแบบและก็ทุกทาง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดรายงานที่ว่าเครื่องบินอินเดียถูกยิงตก 5 ลำเป็นเรื่องจริงสะท้อนให้เห็นถึงว่า ระบบของปากีสถาน มีศักยภาพในการครอบคลุม ภัยคุกคามทางอากาศในทุกระยะได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง โดยการโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทำให้เครื่องบินพาณิชย์จำนวนมากต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินหลีกเลี่ยงการบินผ่านน่านฟ้าปากีสถานหรือไม่ก็ยกเลิกเที่ยวบินไปเลย โดยเที่ยวบินปกติถ้าเกิดจะผ่านน่านฟ้าแถบนี้ก็จะเป็นเที่ยวบินที่เดินทางไปกลับจากยุโรปนะอย่างเราเนี่ยเดินทางไปยุโรปก็ต้องผ่านแถวๆนี้เมื่อคืนก็ได้ข่าวว่ามีต้องอ้อมหรือต้องเลี่ยงเส้นทางตรงนี้ไป โดยอีกจุดหนึ่งที่ มีรายงานว่าอินเดียโจมตีหนักเมื่อสักครู่เราพูดถึงหลายเมืองในแคชเมียร์แล้วก็ในปัญจาบอีกจุดหนึ่งเป็นเขตชนบท ซึ่งคนท้องถิ่นในเมืองระบุว่า เป็นสถานที่กลุ่มติดอาวุธลัชกาอีไตบาหรือว่า LET ใช้เป็นฐานที่มั่น ลัชกาอีไตบาเนี่ยเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีชื่อพอสมควร ถ้าคุณผู้ชมเคย ดูข่าวเหตุการณ์โจมตีมุมไบเมื่อปี 2008 คงจะจำได้นะมุมไบนี่เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของอินเดียแล้วก็จู่ๆก็มีการก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายมีอาวุธหนักมากมายเข้าไปยึดโรงแรม5ดาวเข้าไปยึดสถานที่สำคัญแล้วก็กองทัพอินเดียต้องส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามา ปะทะกันอยู่3วันมีคนเสียชีวิต147รายบาดเจ็บเป็นพันเลยเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากของอินเดียนะตอนนั้นเนี่ยผู้ลงมือก่อเหตุก็คือลัชตาอีเกบา แล้วหลังจากนั้นประมาณปี 2019 เนี่ยก็มีกลุ่ม ติดอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นชื่อว่ากลุ่ม LET กลุ่มนี้ก็มีความสัมพันธ์กับลัชตาอีไกบา กลุ่มก่อการร้ายหรือว่ากลุ่มติดอาวุธในปากีสถานบางกลุ่ม มักจะประกาศนะคะว่าที่ต้องก่อเหตุเนี่ยเนื่องจากมีเป้าหมายเพื่อปลดปล่อยแคชเมียร์ออกจากการปกครองของอินเดียหมายถึงปลดปล่อยแคชเมียร์ในส่วนที่อินเดียปกครองเพราะคนปากีสถานกลุ่มนี้หรือคนที่ เรียกร้องเรื่องแบบนี้จะมองว่าแคชเมียร์ไม่สมควรอยู่ภายใต้การปกครองของอินเดียแคชเมียร์ต้องเป็นของปากีสถานทั้งหมดก็เลยเกิดการจับอาวุธต่อสู้นะซึ่ง ตัว LET เนี่ยก่อตั้งมานานแล้วแต่ว่าตัว TRF ซึ่งอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุเมื่อ 22 เมษายนเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับอีตัว LET แล้วเมื่อคืนจุดที่โดนโจมตีก็คือ จุดที่เชื่อว่าเป็นที่กบดานของ กลุ่มติดอาวุธ LET นะ โดยในส่วนของ เหตุการณ์ 22 เมษายนอย่างที่บอกไป คนที่ออกมายอมรับนะ ว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุก็คือ TRF The Resistance Front นะซึ่งก็อย่างที่บอกมีความสัมพันธ์กับ LET ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธหรือว่ากลุ่มก่อการร้ายเดิมที่เคลื่อนไหวอยู่แล้วในปากีสถานแล้วก็อินเดีย ในวันที่ 12 เมษายนเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีคนเสียชีวิต 26 บาดเจ็บ 17 แล้วตั้งแต่ 22 เป็นต้นมาจนกระทั่งเมื่อเช้าก่อนที่อินเดียจะโจมตีปากีสถานเนี่ย ก็จริงๆแล้วเกิดการปะทะกันระหว่างทหารสองฝั่งอย่างต่อเนื่องบริเวณ Line of Control Line of Control เนี่ยมันอยู่ใน ดินแดนแคชเมียร์มันแบ่ง เป็นเส้นแบ่ง เขตแดนทางพฤตินัย ที่เรียกว่า de facto นะ de facto ก็คือ ยังไม่มีการรับรองอย่างเป็นทางการที่เขาใช้ de facto เพราะว่า มันยังไม่มีการรับรองทางกฎหมาย เขาขีดเส้นไว้เพื่อที่ว่าสองฝั่งจะได้ไม่เผชิญหน้ากัน เส้นนี้ขีดไว้ในปี 1972 นะคะในคราวที่อินเดียกับปากีสถานทำสงครามกันเนื่องมาจากการพยายามแยกตัวจาก ปากีสถานตะวันตกของปากีสถานตะวันออกก่อนจะตั้งเป็นบังกลาเทศนะก็แถวแถว Line of Control นี่ก็ยิงกันตั้งแต่วันที่ 22 จนกระทั่งถึงเมื่อคืนก่อนที่อินเดียจะถล่มครั้งใหญ่ โดย ในส่วนของการโจมตีก็ทำให้ชาวแคชเมียร์ซึ่งอยู่ฝั่งปากีสถานเนี่ยต้อง หนีออกจากบ้านเรือนเพื่อหาที่หลบภัยหลังจากถูกอินเดียโจมตี